ก็มาดิวะ นี่การนี่เป็นการถ่ายแบบหน้าจอเล็กนะครับผม <coughs> นี่ครับ เปิดดูได้ทุกโปรแกรมนะครับผม อันนี้คือโปรแกรมอัดคลิปนะครับผม อัดแบบ display ครับผม เห็นฟังก์ชันทุกอย่างครับ ไม่ว่าคุณจะเปิดอะไร นี่นะครับ เนี่ย อันนี้คือช่อง YouTube ของผม จะลงไฮไลท์ทุกวันครับ เอ้ย ไม่ดิ ไม่ดิ เป็นบางวันครับ วันเว้นวันบ้าง อ่า ตามนี้เลยนะครับ เคยโดนเปิดไมค์ด่าว่ารู้มากด้วย <laughs> ตอนนี้มือก็สั่นนะ เดี๋ยวก็หายสั่น ลนๆอยู่บ้าง แต่ว่าตอนยิงไม่สั่น นิ่งพอสู้ได้อยู่ เดี๋ยวบางช็อตถ้ามันนานไปเดี๋ยวผมอาจจะตัดไปก็ได้นะครับ อืมว่าจะเก็บคิวซะหน่อย เก็บคิวแล้วก็หนีนะ ในการเล่น one man squad ผมก็ไม่ได้บู๊เสมอไปหรอก แต่ถ้าเกิดตายก็ตายเลย <laughs> บางทีก็สู้ไม่ได้ครับ โอเคครับ เราอาจจะรอเขาขึ้นรถนะครับผม ต้องระวังรอบๆด้วย จังหวะขึ้นรถน่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดครับ ผมอาจจะตายก็ได้นะ ดูก่อนว่าผมจะตายไหม <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอ๊ะ เขาเห็นผมหรือเปล่า ไม่นะ เราจะกล่าวหาไม่ได้ เอ๊ะ อย่าถอยมานะ เสร็จไปสอง ซ้ำอีกหนึ่ง ซ้ำอีกหนึ่ง สโมกเปิดควันครับผม เอาตัวรอด ระเบิดเปิดจุดตรงที่ศัตรูอยู่ ตุ้ม น็อกอีกหนึ่งนะครับผม โอเค เหลืออีกหนึ่ง นี่คือการวางแผนในการเล่น one man squad นะครับ ศัตรู smoke ให้เพื่อนนะครับ เตรียมตัวยิงนะครับผม smoke เขาน่าจะหมดนะ ดูจากทรงแล้ว ใจเย็นครับ เขารอเราออกไปนะ smoke ยังไม่หมด เปลี่ยนเป็นลูกซองครับผม เขาอาจจะอ้อมไปด้านหลังก็ได้นะ หมายถึงหลังเขาอะ จังหวะตัดสินใจรวดเร็วครับ อุ้ยเขาชุบกันเสร็จแล้ว อุ้ย โอ้โห โคตรพลาดเลย ไม่เป็นไร อ๋อ คานมาตั้งนานแล้ว โอเค นี่ก็คือการลง one man squad คร่าวๆนะครับผม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ